สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูหนิงเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะครูหนิงก็มีเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ แบบเป็นขีดนะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักคือการนำสิ่งของตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนะคะ มาเปรียบเทียบน้ำหนักว่าสิ่งใดหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับค่ะ ก่อนการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เราจะต้องนำสิ่งของที่ต้องการเปรียบเทียบมาชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ ในการชั่งน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ ก่อนชั่งน้ำหนัก เข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตรงเลขศูนย์เสมอนะคะ จานรองจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบเกี่ยวกับความหมายของการเปรียบเทียบไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนจะได้ไปเรียนรู้วิธีการใช้คำต่างๆในการเปรียบเทียบนะคะ คือคำว่าหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการใช้คำต่างๆนี้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาดูสิ่งที่เรานำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะมีส้ม องุ่น และเงาะค่ะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักของส้มกันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่า ส้ม หนักเท่ากับกี่ขีดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ส้ม หนักเท่ากับห้าขีดค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปชั่งน้ำหนักขององุ่นกันค่ะ นักเรียนคิดว่า องุ่น หนักเท่ากับกี่ขีดคะ?
ถูกต้องแล้วค่ะ องุ่นหนักเท่ากับเจ็ดขีดค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาชั่งน้ำหนักของเงาะกันค่ะ นักเรียนคิดว่า เงาะหนักเท่ากับกี่ขีดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เงาะหนักเท่ากับสี่ขีดค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้น้ำหนักของส้ม องุ่น และเงาะเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยส้มจะหนักเท่ากับห้าขีดค่ะ องุ่นหนักเท่ากับเจ็ดขีดค่ะ และเงาะหนักเท่ากับสี่ขีดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำน้ำหนักขององุ่นมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักของเงาะกันนะคะ โดยองุ่นหนักเท่ากับเจ็ดขีด เงาะหนักเท่ากับสี่ขีด นักเรียนคิดว่า องุ่นหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับเงาะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ องุ่นหนักกว่าเงาะนะคะ เพราะองุ่นหนักเท่ากับเจ็ดขีด เงาะหนักเท่ากับสี่ขีด เจ็ดขีด หนักกว่าสี่ขีดนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าต้องการทราบว่า องุ่นหนักกว่าเงาะอยู่กี่ขีดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ นำเจ็ดขีด ลบกับสี่ขีดนะคะ ก็จะได้เท่ากับสามขีด ดังนั้นจะสรุปได้ว่า องุ่นหนักกว่าเงาะอยู่สามขีดนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบน้ำหนักของส้มกับองุ่นดูนะคะ ส้มหนักห้าขีด องุ่นหนักเจ็ดขีด ส้มหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับองุ่นคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ส้ม ห้า ขีด เบากว่าองุ่น เจ็ด ขีดนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการจะทราบว่า ส้มเบากว่าองุ่นอยู่กี่ขีดนะคะ ให้นักเรียนนำน้ำหนักขององุ่นนะคะ ลบกับน้ำหนักส้มนะคะ ก็คือ เจ็ด ขีด ลบ ห้า ขีด มีค่าเท่ากับ สอง ขีดค่ะ ดังนั้นจะสรุปได้ว่า ส้มเบากว่าองุ่นอยู่ สอง ขีดนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็คือ กุ้ง ปลาหมึก และปูค่ะ ไปนะคะ เราไปชั่งน้ำหนักของกุ้งกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่า กุ้ง หนักเท่ากับกี่ขีดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กุ้งหนักเท่ากับ สิบเจ็ด ขีดค่ะ นักเรียนคิดว่า ปลาหมึก หนักเท่ากับกี่ขีดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปลาหมึกหนักเท่ากับ เก้า ขีดนะคะ และนักเรียนคิดว่า ปูหนักเท่ากับกี่ขีดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปูหนักเท่ากับ สิบเจ็ด ขีดนะคะ ไปนะคะ เราจะนำน้ำหนักของกุ้ง ปลาหมึก และปูมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยกุ้งหนัก สิบเจ็ด ขีด ปลาหมึกหนัก เก้า ขีด และปูหนัก สิบเจ็ด ขีดค่ะ เรามาเปรียบเทียบน้ำหนักของกุ้งและปลาหมึกกันดูนะคะ กุ้งหนัก สิบเจ็ด ขีด ปลาหมึกหนัก เก้า ขีด กุ้งหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับปลาหมึกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กุ้ง หนักกว่าปลาหมึกค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูกันว่า กุ้งหนักกว่าปลาหมึกกี่ขีดนะคะ โดยเราจะต้องนำน้ำหนักของกุ้งนะคะ ไปลบกับน้ำหนักของปลาหมึกค่ะ จะได้ สิบเจ็ด ขีด ลบ เก้า ขีด มีค่าเท่ากับ แปด ขีดนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า กุ้งหนักกว่าปลาหมึกอยู่ แปด ขีดนะคะนะคะ เรามาเปรียบเทียบน้ำหนักของกุ้งและปูกันนะคะ โดยกุ้งหนัก สิบเจ็ด ขีด และปูหนัก สิบเจ็ด ขีด นักเรียนคิดว่า กุ้งหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับปูคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กุ้งหนักเท่ากับปูนะคะ ดังนั้นนะคะจะสรุปได้ว่า กุ้งและปูหนักเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปพบกันในช่วง สนุกวันละนิด ฝึกคิดการชั่งกันค่ะวันนี้นะคะ คุณหญิงก็จะให้นักเรียนนะคะ มาฝึกการเปรียบเทียบนะคะ ว่าสิ่งใดหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ โดยคุณหญิงนะคะก็จะมีผลไม้อยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะคะ คือ มังคุด หนัก ยี่สิบสาม ขีด ลำไย หนัก สิบสาม ขีด และมะม่วง หนัก สิบเก้า ขีดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำน้ำหนักของผลไม้แต่ละชนิดนะคะ ไปเปรียบเทียบกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเปรียบเทียบมังคุดกับลำไยกันนะคะ นักเรียนคิดว่า มังคุดหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับลำไยคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มังคุดหนักกว่าลำไยนะคะ เอ แต่ว่ามังคุดหนักกว่าลำไยกี่ขีดคะ?
ถูกต้องแล้วค่ะ มังคุดหนักกว่าลำไยสิบขีดนะคะ
วิธีคิดนะคะ นักเรียนจะต้องนำน้ำหนักของมังคุด ลบกับน้ำหนักของลำไยนะคะ คือ ยี่สิบสาม ลบด้วย สิบสาม จะได้เท่ากับ สิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะ มังคุดหนักกว่าลำไยเท่ากับ สิบ ขีดค่ะ
แล้วนักเรียนคิดว่าลำไยหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับมังคุดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ลำไยเบากว่ามังคุดนะคะ ลำไยเบากว่ามังคุดกี่ขีดคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ลำไยเบากว่ามังคุดสิบขีดนะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาเปรียบเทียบมะม่วงกับลำไยกันดูค่ะ นักเรียนคิดว่ามะม่วงหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับลำไยคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มะม่วงหนักกว่าลำไยนะคะ และมะม่วงหนักกว่าลำไยกี่ขีดคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ มะม่วงนะคะ หนักกว่าลำไยหกขีดค่ะ
วิธีคิดนะคะ ให้นักเรียนนำน้ำหนักของมะม่วง ลบกับน้ำหนักของลำไยค่ะ โดยนำ สิบเก้า ลบออกด้วย สิบสาม นะคะ สิบเก้า ลบออกด้วย สิบสาม จะได้เท่ากับ หก ค่ะ ดังนั้นจะสรุปได้ว่า มะม่วงหนักกว่าลำไย หก ขีดค่ะ
และนักเรียนคิดว่าลำไยหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับมะม่วงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ลำไยเบากว่ามะม่วงนะคะ และลำไยเบากว่ามะม่วงกี่ขีดคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ ลำไยเบากว่ามะม่วงหกขีดนะคะ เรามาสรุปการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดกันนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักก็คือการนำสิ่งของตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนะคะ มาเปรียบเทียบน้ำหนักกัน ว่าสิ่งใดหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การเปรียบเทียบน้ำหนักไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูหนิงก็มีการบ้านมาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันด้วยค่ะ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูหนิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ